แกงคั่วเป็ดกับมะเขือเทศครับสำหรับแกงคั่วเป็ดเนี่ยจริงๆแล้วแกงคั่วเป็นแกงที่ทำกันมานานแล้วเป็นแกงโบราณนะครับแต่ทีนี้เนี่ยแกงคั่วเนี่ยจะแตกต่างจากแกงเผ็ดนะครับแกงคั่วเนี่ยจะรสชาติ ไม่ได้จัดจ้านเหมือนแกงเผ็ดนักส่วนสำหรับแกงคั่วเป็ดกับมะเขือเทศในวันนี้เรามีกรรมวิธีการทำนะครับให้เป็ดเนี่ยทำยังไงให้นุ่มนะครับแล้วก็ทำยังไงให้ไม่สาบ แล้วก็แกงง่ายๆแกงกะทิใส่มะเขือเทศนะครับซึ่งมะเขือเทศเนี่ยก็เป็นอะไรที่หาได้ง่ายอยู่แล้วนะครับ วันนี้เรามาดูการทำแกงคั่วเป็ดมะเขือเทศกันนะครับว่ามันมีความสุ่มเสี่ยงยังไงนะครับความสุ่มเสี่ยงก็คือหนึ่งเป็ดอาจจะเหนียวนะครับสองเป็ดอาจจะมีกลิ่นคาวแต่วันนี้เชฟจะมาทำเป็ดสดให้ดูนะครับแล้วเรามาดูกันว่าการกระทำให้เป็ดนั้นนุ่มและไม่มีกลิ่นทำยังไงครับ ส่วนประกอบของแกงคั่วเป็ดนะครับมีอยู่สองส่วนนะครับส่วนแรกก็คือส่วนของที่เป็นพริกแกงนะครับเราจะมาดูว่าในพริกแกงนะมีส่วนผสมของอะไรบ้างนะครับ อันดับแรกเลยก็คือสำคัญมากขาดไม่ได้เกลือ <laughs> นะครับเป็นเกลือไทยธรรมดาเนี่ยครับเกลือเม็ดนะครับเป็นดอกเกลือนะครับแล้วก็มีกะปินะครับตามด้วยตะไคร้ ข่านะครับหอมแดง กระเทียม พริกไทยเม็ดนะครับ ลูกผักชียี่หร่า แล้วก็ตัวพริกแห้งบางช้างนะครับเป็นพริกเม็ดใหญ่นะครับก่อนอื่นเลยเราพริกแห้งเนี่ยไปแช่น้ำนะครับตัดเขาซะหน่อยตัดเป็นท่อนๆๆๆๆแล้วแช่น้ำไว้ที่ตัดเพราะอะไรเพื่อให้เม็ดที่อยู่ข้างในนะครับออกมาตอนเราแช่น้ำเวลาเราเอาแต่เนื้อพริกมามันจะง่ายครับเพราะเม็ดเขาจะจมน้ำอยู่ข้างล่างเครื่องทุกอย่างเราก็ชั่งตามที่เราต้องการนะครับก็อัตราส่วนง่ายๆครับพริก ห้าเม็ดแช่น้ำนะครับ ตะไคร้สองช้อนชานะครับข่าหนึ่งช้อนชาหอมแดงสักห้าหัวกระเทียมสักเจ็ดกีบนะครับ พริกไทยสักสามสิบเม็ดนะครับก็ลูกผักชีคั่วซะก่อนนิดหน่อยนะครับแล้วก็เอาทุกอย่างมาตามรวมกันนะครับใส่เกลือก่อนเพื่อให้เกลือเนี่ยไปบีบให้น้ำของพวกเฮิร์บของพวกกระเทียมของพวกหอมอะไรทุกอย่างเนี่ยออกมานะครับแล้วก็ตามด้วยกะปิ นะครับตามจนพอละเอียดใช้ได้เลยมันจะไม่ถึงขั้นกับเนียนเหมือนที่เราใช้เครื่องบดนะครับแต่ว่าขอให้ให้มีความละเอียดหน่อยนะครับแค่นั้นเองแล้วพริกแกงเขาจะออกมาสีสวยนะครับที่เราตำเมื่อกี้นี้ก็จะออกหน้าตาพริกแกงออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูกรรมวิธีการทำเป็ดให้นุ่มกันว่าเราจะทำยังไงให้เป็ดมันนุ่มก่อนอื่นการดูเป็ดนะครับเราเลือกเป็ดที่สดนะครับนะครับนี่หนังเป็ดจะสดแบบนี้นะครับข้างหลังเนื้อจะสีแดงสวยอย่างนี้เลยนะครับนี่นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเชฟจะทำยังไงนะครับเพื่อให้เกิดความนุ่มแต่การที่จะทำยังไงให้ไม่คาวเนี่ยเดี๋ยวดูอีกทีหนึ่งนะครับแต่ตอนนี้ทำดูวิธีการทำให้นุ่มก่อนนะครับก่อนอื่นเลยนะครับเรามีผ้าสักหนึ่งผืนเป็นผ้าที่เราใช้แล้วเห็นไหมครับเนี่ยมีผ้ามีรูขาดเนี่ยคือผ้าที่ใช้แล้ว เอามาใช้นะครับในการทำให้นวดเป็ดให้เป็ดนุ่มขึ้นนะครับที่สำคัญก่อนอื่นเลยมาหนึ่งเริ่มที่เป็ดนะครับเป็ดจะมีพังผืดนะครับเอาออกบางๆนะครับเอาเฉพาะแค่พังผืดออกอันนี้คือตัวที่ทำให้เหนียวนะครับดึงออกให้หมดส่วนที่เหลือตรงนี้นิดหน่อยเราเก็บไว้นะครับไม่เป็นไรนะครับเอาผ้ามาเอาเป็ดวางลงไปนะครับแล้วผ้าปิดอย่างนี้ นะครับแล้วก็เอามือลูบดีๆนะครับเรามีเหล็กนะครับสำหรับทุบสำหรับคนที่ไม่มีตัวเนี้ยบอกตรงๆว่าไม่จำเป็นต้องไปหาซื้อหรอกนะครับถ้าเรามีหม้อที่เป็นหม้อสเตนเลสใช้ก้นหม้อก็ได้นะครับตีนะครับ การตีนะครับยกมาทางนี้ตีทางนี้ตีตัดไปอย่างนี้นะครับตีตัด นี่ นะครับหนึ่งทีแล้วกลับหางมาอย่างนี้ สองทีนะครับแล้วก็กลับเอาหนังขึ้น นะเห็นไหมเอาหนังขึ้น นะครับแล้วตี ทีนี้เรามาดูกัน นะครับทรงเขาก็จะเป็นยังเหมือนเดิมอยู่นะครับแต่เขาอยู่ในผ้านะ เนื้อของเขาซึ่งอยู่ข้างในเนี่ยมันถูกนวดนะครับถูกนวดแล้วมันก็จะขยายตัวออกละพอมันขยายตัวออกทีนี้เวลาเราทำไปแกงเนี่ยมันก็จะไม่รัดตัวมันเองละนะครับมันก็จะนุ่มขึ้นเราก็มาสไลด์เป็ดรอไว้นะครับก่อนที่เราจะแกงถ้าเราหั่นทางนี้ เราคิดว่าหนังมันเยอะเกินไปนะครับเอาหนังออกก่อนนะครับ แล้วถ้าหั่นจากหนังลงไปบางคนมีดไม่คมนะครับก็จะทำให้หั่นยากนะครับเพราะฉะนั้น เวลาหั่นหั่นจากจากเนื้อลงไปนะครับเป็นเส้นๆอย่างนี้นะครับหนึ่ง นะนวดแล้วหั่นง่ายเลยครับนุ่ม เป็นเดือนเสร็จ นะครับเราพักไว้ทีนี้เราก็จะมาเตรียมตัวเพื่อที่จะแกงกันนะครับแล้วเดี๋ยวมาดูว่าทำยังไง ให้เป็ดไม่คาวนะครับทำง่ายๆครับก่อนอื่นเลยสำหรับเชฟแล้วเชฟใช้น้ำมันหมู นะครับน้ำมันหมูที่เจียวเองนะครับเจียวแล้วเอากากเก็บไว้อย่างนี้นะครับไว้ทานนะครับมันอร่อยเชฟชอบแล้วก่อนอื่นเลยตั้งกระทะนะครับไฟอ่อนๆไม่ต้องแรงมากนะครับเชฟก็จะน้ำมันหมูใส่ลงไป เอากระเทียมสับมาใส่ลงไปใส่กระเทียมสับลงไปสักหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับเจียวกระเทียมให้หอมพอกระเทียมเริ่มจะเหลืองแล้วนะครับเราเอาเนื้อเป็ดที่เราหั่น เรานวดเสร็จแล้วเราหั่นแล้วเมื่อกี้เนี่ยมาลงไปเลยครับ เนื้อเป็ดนะครับให้โดนความร้อนแล้วก็ให้โดนกระเทียมนะครับสรรพคุณของกระเทียมเนี่ยเขาสามารถกำจัดกลิ่นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นกลิ่นสัตว์ที่มีความสาบสามารถลดความสาบของเนื้อได้อย่างดีเลยนะครับสำหรับกระเทียมนี่นะครับ นะไม่มีแล้วนะครับหอมแล้วนะครับเนื้อสัตว์ทุกชนิดนะครับผัดให้เขามี flavor เกิดขึ้นมาก่อนนะครับ flavor ของสัตว์ชนิดไหนเขาก็จะมีเป็น flavor ของสัตว์ชนิดนั้นหมูก็จะเป็นกลิ่นของหมูไก่ก็เป็นกลิ่นของไก่เป็ดก็เป็นกลิ่นของเป็ดนะครับเนื้อเป็นกลิ่นของเนื้อแต่เราต้องเอาความร้อนเนี่ยดึง flavor เขาขึ้นมาก่อนเหมือนเวลาเราไปทานไก่แล้วมันมีกลิ่นกลิ่นไก่ดิบกับกลิ่นไก่สุก มันแตกต่างกันไม่เชื่อทุกคนลองสังเกตดูนะครับกลิ่นดิบกับดิบกลิ่นสุกมันจะแตกต่างกันอ่าทีนี้เราก็มาใส่น้ำพริกพริกแกงหนึ่งช้อนพูนนะครับ ผัดให้พริกแกงมีความหอมก่อนนะครับ ดึง flavor ทุกอย่างขึ้นมาก่อนนะได้มาครับกลิ่นนะครับกลิ่นทั้งหมดกลิ่นตะไคร้กลิ่นข่ากลิ่นกะปิทุกชนิดกลิ่นนะครับขึ้นมาหมดแล้ว กรรมวิธีของเชฟเองนะครับเวลาทำเนี่ยถ้าจะดึง flavor ง่ายง่ายมากเลยครับน้ำน้ำเป็นตัวผ่านการดึง flavor ที่ดีที่สุดสต๊อกเนี่ยครับที่เรามีสต๊อกใส่เข้าไปน่ะเห็นไหมมันจะฟูขึ้นมาแล้วแล้วปล่อยเขาเดือดให้เขาพล่านอีกทีหนึ่งนะครับ ในเมื่อเราทำดึง flavor ไปแล้วหนึ่งรอบทีนี้ เราจะใส่กะทิแล้วนะครับเป็นหัวกะทินะครับไม่เข้มข้นจนเกินไปแล้วก็ไม่ใสจนเกินไปนะครับความเข้มข้นของกะทิที่มากเกินไปเนี่ยทำให้เสียรสชาติของแกงนะครับ ไฟกลางนะครับไฟกลางสังเกตจากน้ำกะทินะครับน้ำกะทิซึ่งเวลาลงไปแล้วเนี่ยเขาจะเริ่มแตกเขาจะมี bubble คือเป็นฟองอากาศขึ้นมานะครับแล้วก็มีน้ำมันแทรกขึ้นมาปุ๊บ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 นั่นแหละนั่นคือแกงที่สีสวยนะครับคือแกงแบบนี้สายตาเราจะต้องชั่งน้ำหนักด้วยสายตาว่าความเข้มข้นของแกงเนี่ยมันกำลังถึงจุดที่แบบข้นเกินไปหรือยังไงไงครับเราก็ใส่น้ำสต๊อกอันนี้คือการที่เราจะ stop การแตกของมันได้นะครับแล้วเราก็เบาไฟลงนิดนึงอ่าทีนี้มาถึงพระเอกของเรานะครับมันก็คือมะเขือเทศเชฟใช้มะเขือเทศเนื้อเขาเรียก beef นะครับ beef tomato แต่ว่าอันนี้เนื้อที่ดีกว่าเขาเรียกเรียกว่ามะเขือเนื้อนะครับทีนี้เรามาผ่ามะเขือกันเราใช้มะเขือสักสามลูกก่อนอื่นเลยตัดก้นเขาซะหน่อยนะครับแล้วก็ผ่านะครับผ่าสี่เนื้อสวยมากนะครับแล้วก็มีเนื้อมีปริมาณเนื้อเราจะใส่ที่หลังสุดนะครับเพราะว่ามะเขือเทศเนี่ย แป๊บเดียวเขาก็สุกแล้วทีนี้เราก็หันกลับมาปรุงรสชาติที่คิดว่าความแตกมันของมันเนี่ยกำลังสวยงามได้ที่แล้วนะครับระหว่างปรุงเนี่ยไม่จำเป็นต้องไปไฟไปแรงนะครับแค่ให้เดือดปุดๆนี่พอแล้วครับผมเครื่องปรุงก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับง่ายๆเลยสำหรับแกงนะครับน้ำปลาหนึ่งช้อนน้ำมะขามเปียกละลายแล้วนะครับครึ่งช้อนพอนะครับครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำตาลปี๊บหนึ่งช้อนหรือว่าเท่ากับผลมะอึกหนึ่งผลการจำกัดความเรื่องของการปรุงรสชาติเนี่ยอาหารไทยเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเขาจะไม่จำกัดนะครับอยู่ที่ตามว่าครอบครัวนั้นน่ะกินหวานครอบครัวนั้นน่ะกินเค็มครอบครัวนั้นน่ะกินเปรี้ยวนะครับแล้วก็ปรุงเอากินเอาชิมเอานะครับตามรสชาติที่ต้องการแต่เคล็ดหนึ่งก็คือว่ามะเขือเทศเนี่ยมีความเปรี้ยวความหวานอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเวลาเราทำเนี่ยเราก็คิดถึงวัตถุดิบด้วยนะครับถ้าวัตถุดิบเขามีความเปรี้ยวความหวานในตัวอยู่แล้วเนี่ยในการที่จะใช้เครื่องปรุงเนี่ยเราก็ต้องจำกัดลงนิดนึง สำหรับแกงคั่วเนี่ยเอกลักษณ์ของรสชาติของแกงคั่วนะครับหนึ่งเค็มนะครับ ขึ้นนิดนึงและตามด้วยเปรี้ยว สุดท้ายแล้วปลายเนี่ยคือตามด้วยหวานหน่อยหนึ่งนะครับแล้วก็มีรสชาติเผ็ดลิ้นนิดๆไม่ถึงกับเผ็ดมากเดือดแล้วได้ที่แล้วเราก็ใส่มะเขือเทศลงไปอ่าเราคนซะหน่อยนะครับความเย็นของมะเขือเนี่ยจะไปหยุดการเดือดของน้ำแกงเขานิดนึงนะครับแล้วก็ปล่อยเขาให้ค่อยๆเดือดต่อ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยใบมะกรูดนะครับมาถึงเราบี้เลยครับบี้บี้เขาซะก่อนนะครับบี้ซะหน่อยนึงอ่าให้น้ำมันเขาออกแล้วเราก็ถึงใส่ลงไปอ่าขนาดบี้แค่นี้กลิ่นยังขึ้นมาถึงมือเลยนะครับพวกน้ำมันหอมระเหยอะไรพวกนี้จากพวกใบมะกรูดก็ดีจากผิวส้มก็ดีจากส้มซ่าจากอะไรพวกนี้อันนั้นคือสิ่งที่เป็นหลักสำคัญของอาหารไทยนะครับเพราะฉะนั้นเวลาใช้เราต้องใช้ให้ถูกนะครับน่าเห็นไหมมีเขียวมีแดงมีอะไรแล้วสีเริ่มกำลังดีนะครับประมาณสัก ห้านาทีนะครับ น้ำจากมะเขือเทศก็จะออกมาแล้วมันจะทำให้ความเข้มข้นเนี่ยพอดีเลยและแล้วนะครับแกงคั่วเป็ดมะเขือเทศ ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับดูสีสันของแกงนะครับสังเกตที่ผิวมะเขือเทศนะครับเปลือกของเขาเริ่มล่นออกแล้วเริ่มจะออกแล้วนั่นคือความสุกความร้อนอะไรเนี่ยได้เข้าไปถึงภายในของเนื้อมะเขือแล้วนะครับเป็นอันว่าทุกอย่างเสร็จสับได้แล้วเราชิมรสชาตินะครับดูว่าเราชอบแบบไหนสำคัญนะครับคนทำอาหารต้องชิมเราอร่อยทุกคนก็อร่อยครับผม สำหรับการอยากจะรับประทานแกงคั่วเป็ดมาได้ที่ร้านข้าวนะครับเอกมัยซอยสิบนะครับแล้วก็ซอยต้นสนนะครับที่เพลินจิต เรามีทั้งสองสาขาถ้าท่านผู้ชมท่านใดอยากรับประทานแกงคั่วเป็ดใส่มะเขือเทศนะครับก็เชิญได้ทั้งสองสาขานะครับเวลาปิดเปิดก็คือ มื้อกลางวันตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงครึ่งจนถึงบ่ายสองสำหรับวันธรรมดาสำหรับเสาร์อาทิตย์ สิบเอ็ดโมงครึ่งถึงบ่ายสองโมงครึ่งนะครับทั้งสองสาขาส่วนมื้อเย็นก็เป็นหกโมงถึงสี่ทุ่มนะครับในวันธรรมดาแล้วก็หกโมงถึงสี่ทุ่มครึ่งในวันเสาร์อาทิตย์นะครับทั้งสองสาขาครับ